แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั่วประเทศนะคะ ทราบกันหรือยังคะว่าในส่วนของการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลาง โอนตรงเข้าบัญชีให้เลยสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ หากมีการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินด้วยหรือไม่วันนี้กระทรวงการคลังมีคำตอบชัดเจนมาฝากคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เปิดประสบการณ์ดีๆให้กับทางช่องแชร์ออกไป ให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจหลักของกรมบัญชีกลางนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดมีคำถามในส่วนของกลุ่มผู้พิการทั่วประเทศที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของการรับสิทธิ์ ในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือน ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากผู้มีสิทธิ์ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จะยังคงได้รับสิทธิ์วงเงิน สองร้อย บาทจากทางกระทรวงการคลังหรือไม่ วันนี้กระทรวงการคลังออกมาตอบชัดเรื่องนี้แล้วก็เคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ และเคลียร์ชัดแล้วอย่าลืมแชร์บอกต่อเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะ สำหรับเงินผู้พิการค่ะ ผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงท่านยืนยันตัวตนผ่าน สาม ช่องทาง ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสนะคะ ท่านก็จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ แต่ต้องเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีให้เลยสำหรับบัญชีที่โอนจะโอนเป็นสองกรณีก็คือ หนึ่ง ช่องทางแรกก็คือการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้พิการ ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่กรณีที่สองสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ทางกระทรวงการคลังจะมีการจ่ายเงินให้กับผู้พิการในกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันแต่จะเป็นการจ่ายเงินผ่านช่องทางที่สองก็คือการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ หรือว่าผู้ที่รับมอบอำนาจด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของทางธนาคารที่เข้ารับสิทธิ์ในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาท ซึ่งเป็นเลขที่บัญชีเดียวกันที่จ่ายผ่านเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางกระทรวงการคลังแจ้งข่าวพี่น้องประชาชน การจ่ายเงินจะจ่ายทุกๆวันที่ ยี่สิบ ของเดือน ซึ่งเดือนถัดไปเป็นเดือนกรกฎาคมจะเป็นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงิน เดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะได้รับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้โอนตรงเข้าบัญชีให้ ชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชมเคลียร์แล้วนะคะ เงินผู้พิการได้รับสิทธิ์ทุกคน หากท่านยืนยันตัวตนผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกสค่ะ เมื่อเคลียร์แล้วชัดแล้วแชร์บอกต่อเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่น ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ